โอเค นี่นะครับของ นิทกุ ขายใน Shopee อยู่ที่ 1,575 บาท นะครับนี่นิทกุ ตัว max ก็คือตัวท็อปสุดของแบรนด์นี้นะฮะ โอ้เหมือนเก็บไว้นานอ่ะ คัตเตอร์ก็มีครับ ไม่ใช้เฉย นี่นะ จะเป็นโลโก้นูนๆนะฮะอันนี้ ไม่น่ามีปลอมหรอกมั้งอันเนี้ย นี่ โห แม่ง โอ้โห แม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะ ว้า เฮ้ยเฟี้ยว นี่ครับของญี่ปุ่น มันไม่หนึบเท่าเฮอริเคนเว้ย นี่นะครับ แม็กก็เหรอวะเนี่ย เดี๋ยวเทียบกับเฮอริเคนก่อน ติดด้าน ลองหมุนโอ้ย เฮอริเคนหนากว่า หนากว่า แต่ฟองน้ำต่างกันนะฮะ ฟองน้ำต่างกันนิดนึง นี่ฟองนี้จะพุนกว่านะครับ ให้ดูฟองน้ำ พุนกว่า นะครับ โหแต่แบบ ที่เขาให้มามันโคตรเฟี้ยวอ่ะ นี่มีความหนามากเลยนะเนี่ย แล้วที่แม่งทำมาหรูมากเลยอ่ะ ทำมาโคตรดีอ่ะอันเนี้ย
3 days later.
ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ Grazer 094 นะครับนี่ เดี๋ยวมา ตัดดูกัน Made in Japan 2.1 ฟับ นะครับ นะครับ มีแผ่นติดข้างหน้ามาให้ด้วย เดี๋ยวค่อยตัด นี่ฟองน้ำ 2.1 มิล สีเทา มีความหนักพอควร Butterfly Gazer 094 อันแรกที่ซื้อมาเป็นตัวนี้ Fastex G1 มาเทียบฟองน้ำกัน โอ้โห 094 หนากว่า พอๆกันนะครับ แต่เหมือนแผ่นยางจะหนากว่านิดนึง เห็นไหมเฮ้ย เท่ากันนะ เหมือนดีไซน์ ตัวแผ่นยาง การเรียงตัวของเม็ด จะต่างกันนะ อันนี้จะเป็นของเยอรมัน นี่ของนิตากุ อันนี้มา อันนี้เกเซอร์มา ทากาว ลุยกัน ขอตัดแป๊บหนึ่ง ทากาวก่อน